วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับกล้อง IP ติดบ้านนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงที่สุดนะตอนนี้เลยเป็นรุ่นแรกที่ทาง Imilab ทำออกมาให้สามารถรองรับ Wi-Fi 5G ได้ด้วยนะมีนะครับ Full Color Night Vision ด้วยนะครับก็คือทำให้ภาพเนี่ยเป็นภาพสีในที่ที่มีแสงสว่างนะครับเข้าถึงหรือว่าแสงสว่างน้อยนะครอบคลุมหลากหลายนะครับมีฟังก์ชันต่างๆมาให้เราใช้งานได้ดีมากขึ้นนะ สวัสดีครับผมอูจากร้าน Thai Superphone นะครับวันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับกล้อง IP ติดบ้านนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงที่สุดนะตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือ 2.5K หรือว่า 4 ล้านนั่นเองโอ้โห โดยวันนี้นะครับมาในแบรนด์ Imilab นั่นก็คือรุ่น C30 รุ่นนี้นั่นเองเย้ โดยเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาถึงเลยนะสำหรับเจ้าตัว Imilab ตัวนี้นะครับก็มีฟังก์ชันนะครับการใช้งานต่างๆมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับนะครับในเรื่องของดีไซน์ด้านหน้าให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรให้เราบ้างนะครับแล้วก็ฟังก์ชันมีอะไรต่างๆยังไงบ้างใช้งานยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัวกล้องนะครับ Imilab C30 ตัวนี้นะครับก็เป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงสุดถึง 2.5 QHD นะครับหรือว่า 2.5K นะครับมี Human Detection นะครับก็คือตรวจจับคนนะครับโดยที่เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถแยกแยะนะครับเรื่องของคนนะฮะอันไหนเป็นคนไหนเป็นสัตว์ได้ดีมากขึ้นด้วยนะแล้วก็เป็น Dual Band Wi-Fi นะครับก็คือรองรับทั้ง 2.4 แล้วก็ 5G นะครับเป็นรุ่นแรกที่ทาง Imilab ทำออกมาให้สามารถรองรับ Wi-Fi 5G ได้ด้วยนะอันนี้ถือได้ว่าดีมากๆเลยนะเวลาที่เราใช้งานจะได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็มีเรื่องของการดู Live View นะครับผม อันนี้ก็เป็นสเปคนะครับเบื้องต้นของเขานะครับ นี่มี Sound Detection นะครับหมุนได้360องศา มีนะครับ Full Color Night Vision ด้วยนะครับก็คือทำให้ภาพเนี่ยเป็นภาพสีในที่ที่มีแสงสว่างนะครับเข้าถึงหรือว่าแสงสว่างน้อยนะคือถ้าเกิดเราปิดไฟมืดหมดเลยเนี่ยมันไม่มีสีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราแบบมีไฟสลัวๆเนี่ยถ้าเป็นกล้องรุ่นอื่นๆนะครับที่ไม่มีฟังก์ชันนี้มันก็จะตัดเป็น IR นะครับอินฟราเรดไปเลยแต่ว่ากล้อง Imilab เนี่ยจะมีฟังก์ชันพวกนี้มาให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าดีกว่านะครับรุ่นอื่นๆตรงที่ว่ามันมีตัวนี้มาให้เราเลยนะต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการพูดคุยสนทนาได้2ทางนะครับผมนี่ก็เป็นสเปคนะครับของตัวกล้อง Imilab นะและสำหรับกล้อง Imilab ตัวนี้นะครับมีประกันให้เราถึง15 เดือนเลยโอ้โหถือได้ว่าให้มาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะปีครึ่งเลยนะครับเนี่ย ก็คราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเปิดมานะครับก็จะเจอนี่นะครับ Imilab Warranty นะครับผมอันนี้ก็มาจากโรงงานนะไม่มีอะไรนะก็จะมีตัวกล้องตัวนี้นะ Imilab C30 ของเรานะครับเรื่องของดีไซน์นะครับก็จะมีข้อแตกต่างนะครับจากรุ่น C20 ตัวเดิมเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของขอบนะฮะตัวเลนส์กล้องเป็นสีทองนะครับแล้วก็ดีไซน์นะครับด้านหลังเนี่ยกับตัวเครื่องเนี่ยเปลี่ยนไปนิดนึงนะด้านล่างก็จะมีโลโก้ Imilab นะครับอยู่นี่แบบนี้นะด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นช่องนะครับแสดงนะครับไฟสถานะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นช่องไมโครโฟนนะฮะ ด้านล่างตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็นช่องสำหรับใส่ซิมการ์ด ตัวนี้รองรับถึง 64 จิกนะครับ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้เป็นลำโพงนะ นี่นะครับ เสียงดังมากนะอันนี้เราลองแล้วเสียงดังมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้นะจะมีปุ่มรีเซ็ตนะครับ เป็นการกดปุ่มแล้วไม่ต้องใช้เข็มจิ้มแล้วนะ อันนี้ถือได้ว่าทำให้เราใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่องสำหรับเสียบไฟนะครับ เป็นแบบไมโครนั่นเองนะ ด้านล่างก็จะเป็นฐานสำหรับยึดนะครับ กับอุปกรณ์เสริมที่มีมาในกล่องในการยึดแขวนนะครับ ตัวกล้องลักษณะแบบนี้ โอเค เรามาดูอุปกรณ์อันอื่นต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอันนี้ใช้งานง่าย ๆนะครับ แล้วก็มีนะครับตัวฐานยึดนะครับที่เราบอกเมื่อกี้นะให้มานะครับ พร้อมกับน็อตยึดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับ เป็นแบบ micro USB นั่นเองนะครับผมในกล่องนะครับไม่มีตัวอะแดปเตอร์มาให้เรานะครับ เราสามารถใช้กับหัวชาร์จนะครับที่เป็นหัวชาร์จ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ หรือว่าเป็นหัวชาร์จโทรศัพท์ของเราเนี่ยแหละ เอามาใช้งานได้ด้วยกันนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับก็ทำได้อย่างง่ายมากๆนะ เพียงแค่เราโหลดแอป Imilab แบบนี้มานะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งระบบ iPhone นะครับ iOS หรือว่าจะเป็น Android นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ โดยที่นะครับเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดเราขี้เกียจพิมพ์นะฮะก็เข้าไปเมนูกล้องนะครับ สแกน QR code นะครับที่ด้านหลังกล่องแค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถโหลดแอปนะครับมาใช้งานได้แล้วนะครับ รวมถึงนะเจ้าตัวแอป Imilab ตัวนี้นะครับ มันยังสามารถที่จะ sync นะครับกับ Google Home นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Alexa พวกนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานร่วมนะฮะกับตัวกล้อง Imilab ได้แล้วนะครับ อันนี้ถือได้ว่าดีมากๆเลยนะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มเชื่อมต่อกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมทำการสมัคร username password ไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเรากดเปิดเลยครับ นี่นะครับ พอเปิดตัวกล้องมาสังเกตจะมีไฟนี่ครับ สีส้มๆแบบนี้นะครับ มีให้ดูฮะ สีส้มๆด้านบนนะฮะ แล้วมันก็จะทำการหมุนฟืดฟืดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็รอให้มันหมุนให้เสร็จก่อนนะ
Please use Imilab app to connect device.
โอเค พอมัน พูดแบบนี้เสร็จนะครับ
Waiting for connection.
เราก็กด add device ได้เลยครับฟืบคราวนี้เนี่ยมันมี 2 รุ่นแล้วนะครับ ก็คือ C20 นะครับ กับตัว C30 รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ เราก็กดได้เลย C30 นะครับถ้าเกิดเรายังไม่ได้รีเซ็ตนะครับ ก็กดรีเซ็ตไป แต่นี้ผมกดรีเซ็ตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กด next เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเราเลือก เลยครับ
Waiting for connection.
Wi-Fi เป็น 5G นี่ตัวนี้รองรับ 5G แล้วนะครับ เลือก 5G เสร็จแล้วก็กลับกลับกลับโอเค ใส่ password นะครับ ที่เราตั้งเอาไว้สำหรับตัว Wi-Fi ที่บ้านเรานะ กด next กดนะครับ เลือกที่ชื่อเลยนี่ฮะ connect device ก็คือของมันนะครับ ตัวนี้มันจะมีขึ้นมา auto แบบนี้
Connecting. Please wait.
จากนั้นรอครับรอ
Connection to Wi-Fi completed.
โอ้โห เสร็จแล้วอะ
Account binding successfully.
เร็วไหม ตั้งชื่อได้เลยนะครับ ว่าจะตั้งชื่ออะไรนี่ผมไม่ได้ตั้งนะ ก็กดเข้าไปฟึบรอฟึบฟึบ ดูได้แล้วครับ โอ้โห เร็วมากไหมการเชื่อมต่อใช้งานนะครับ ถือได้ว่าแบบเร็วมากเลยอ่ะ แล้วก็ดูการบังคับทิศทางนะครับ เนี่ย หมุนขวาขวา ซ้าย ขวา ขึ้น ลง นี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยปรับภาพได้สูงสุดอยู่ที่ 2.5K นะ อย่างที่เราบอกไปนะครับ เวลาที่เราไปดูภาพย้อนหลังนะครับ ในตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย ไอ้เจ้าตัวไฟล์ 2.5K นะครับ หรือว่าความละเอียด 4 ล้านเนี่ย มันทำให้ดูภาพได้ค่อนข้างที่จะชัดมากขึ้นนะครับ ความว่าชัดมากขึ้นหมายถึงเวลาที่เราจะหยิบนะครับ มาขยายดูนะครับ เช่น สมมติผมเอาไปติดนะครับ ไว้กับตัว เขาเรียกนะ ร้านค้านะครับ ร้านค้าที่ต้องดูเรื่องของเงินนะครับ ว่าเนี่ยลูกน้องเราเขาให้รับเงินมาจากตัวลูกค้านะครับ แบงค์ร้อยกี่ใบแบงค์พันกี่ใบนะครับ เนี่ยแหละเวลาที่เราดูเนี่ยภาพขยายมันจะเห็นนะครับ ตัวแบงค์เนี่ยได้ดีมากกว่านะครับ ภาพคมชัดมากกว่า ถ้าเป็นกล้องความละเอียดน้อยๆเนี่ยมันอาจจะแบบเห็นเป็นแตกๆเวลาเราซูมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเวลาซูมไปปุ๊บเนี่ยมันจะภาพมันใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับ มันยังช่วยนะฮะในเรื่องของการที่จะมองเห็นนะฮะวัตถุที่เราต้องการดูเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของตัวกล้องที่มีความละเอียดสูงๆแบบนี้นะ แล้วก็พอมันมีความละเอียดสูงๆแบบนี้เนี่ยบางทีนะครับมันไม่รองรับ Wi-Fi นะครับที่มีความเร็วสูงๆนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย Imilab C30 เนี่ยรองรับนะครับตัว Wi-Fi ระบบ 5G แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับส่งสัญญาณนะครับ หรือว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะรับส่งได้ค่อนข้างที่จะแรงกว่านะครับ รุ่นที่เป็น Wi-Fi 2.4 ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นข้อดีของมันเลยนะ คราวนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มนะครับตั้งแต่ตัวนี้เลย อันนี้คือเวลาที่เราหลับหรือว่าเราต้องการให้คนอื่นมาดูนะฮะเราก็กดแบบนี้ได้เลยนะครับ ภาพมันก็จะตัดไป กดอีกทีนึงภาพก็จะมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเลือกความละเอียด เวลาที่เราไปดูภาพด้านนอกนะครับ นอกบ้านเนี่ยบางทีใช้เน็ตนะครับ ที่มันช้าใช่ไหมฮะเราก็สามารถปรับได้ว่าเฮ้ยเราจะให้ภาพเนี่ยมันเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ ถ้าความละเอียดยิ่งน้อย เราก็รับส่งสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับ real time ขึ้น แต่อันนี้เนี่ยผมต่อกับบ้านที่เน็ตแรงอยู่แล้วนะครับ ให้สังเกตดูนะฮะเนี่ยมันก็เดินแบบ real time เลย15 16นะฮะเห็นไหมเวลา โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลือกไว้ 2.5K ก็ได้ อันนี้
5K ก็ได้
ก็เป็นตัว รับนะครับลำโพงจากมัน ฮัลโหล
ฮัลโหล
เห็นไหมไมค์มันดูค่อนข้างดีนะ
ฮัลโหล ไม่มันดู
มันสะท้อนครับ
มันสะท้อนนะ
คือไมค์มันอยู่ด้านหน้านะ แล้วผมพูดเนี่ยมันได้ยินแบบนี้ก็โอเคไหม ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแคปจอนะครับ อัดวิดีโอนะครับ บางทีเราต้องการเอามาใช้งานด่วนนะฮะ ไม่ต้องการไปไล่ดูไฟล์ใช่ไหมครับ ก็กดแบบนี้นะครับ มันก็จะเซฟนะครับ ลงเครื่องเราแล้วเราก็สามารถที่จะดูได้เลยแบบนี้
อัดวิดีโอนะครับบางทีเราต้องการ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการดูภาพจอใหญ่จอเล็กนะครับ โอเค กดย้อนกลับ ด้านล่างก็เป็นการบังคับทิศทางนะครับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วด้วยต่อมานะครับคือ Event นะครับ Event เนี่ยก็คือเราต้องทำการเปิดนะครับการตั้งค่ามันก่อนนะอันนี้ผมเปิดเอาไว้อยู่แล้วนะมันก็จะทำการบอกนะครับว่าเราต้องการให้มันติดตามเวลาคนเดินผ่านหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองนี้ให้ดูนะอันนี้คือมันเห็นหน้าเราอยู่ใช่ไหมครับสมมติผมลองขยับนะฟืด เห็นปะกล้องมันหมุนตาม ขยับมาอีกฟืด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  เห็นไหมตัวกล้องมันหมุนตามเรานะครับเห็นไหมก็คือมันตรวจจับนะฮะใบหน้านะครับหรือว่าการเดินทางของคนเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเนี่ยก็จะหมุนให้ดูประมาณนี้นะครับพอมันเจอนะครับคนแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำการบันทึกนะฮะมาบอกเราแบบนี้นะครับเป็นไฟล์ภาพนิ่งนะถ้าเราทำการใส่ Memory Card เข้าไปนะครับเราก็สามารถทำการกดนะครับตัวนี้เพื่อดูภาพนะครับช็อตที่เราต้องการดูได้เลยนะอันนี้ก็ถือได้ว่าง่ายนะครับ แล้วก็เลือกวันได้นะวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่บ้างที่เราต้องการดูนะครับแล้วก็สามารถเลือกดูอีเวนต์ได้นะครับเช่นเราอยากดูเนี่ยว่ามันมีการเดินผ่านของคนนะครับหรือว่ามี motion อย่างอื่นหรือว่าตรวจจับเสียงนะครับอันนี้สามารถทำได้หมดเลยแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับคือการตรวจจับนะครับสิ่งที่เราทำการเซตเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงว่าคืออะไรนะต่อมานะครับคือระบบ Cloud นะครับ Cloud ก็คือที่จัดเก็บข้อมูลนะครับบางทีเราขี้เกียจใส่เมมใช่ไหมเราก็ซื้อ Cloud นะครับได้โดยที่เขาก็จะมีบอกนะครับว่า7วันเท่าไหร่นะครับ1เดือนเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับหรือว่า30วันเท่าไหร่ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับแบบนี้เลยนะครับระยะเวลาตึ๊ดๆก็จะมีบอกนะครับก็ ง่ายดีถ้าเกิดใครขี้เกียจซื้อเมมนะครับก็ใช้แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการพูดนะครับฮัลโหลโลโลแบบนี้นะครับ Replay ก็จะเป็นการดูภาพย้อนหลังจากตัว Memory Card ที่เราใส่เอาไว้นะครับผม ถัดมาอัลบั้มนะครับก็คืออัลบั้มที่เราทำการกดบันทึกไว้นะครับหรือว่ากดถ่ายรูปไว้นะครับจะมารวมนะฮะอยู่ที่ตัวเมนูอัลบั้มนี้เราก็สามารถที่จะกด แล้วก็ดูแบบนี้ได้เลย เนี่ยครับประมาณนี้ ถัดมานะครับด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็นเรื่องของการตั้งค่านะครับการใช้งานกล้องต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่ตัว Camera Setting อันแรกนะครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปิดปิดไฟสถานะได้จากตรงนี้นะครับเช่นเวลาที่เรานอนเราต้องการที่จะให้มันปิดสถานะใช่ไหมครับก็กดเลื่อนปิดปุ๊บมันก็จะมีไฟดับแบบนี้แล้วเห็นไหม เปิดปุ๊บไฟก็จะมาก็จะได้ไม่แสบตานั่นเองนะ หรือว่าเราจะตั้ง Sleep Mode นะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าพอกด Sleep Mode ปุ๊บเนี่ยหน้าจอมันจะดำใช่ไหมเราสามารถตั้งได้ว่าเราอยากจะให้มัน Sleep Mode ตั้งแต่ช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เปิดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะตั้งจากตรงนี้ได้นะครับถัดมานะครับจะเป็นตัว AI Cruise ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับได้ว่าเราจะตั้งให้มันเป็นนะครับพาโนรามาคือหมุนนะครับซ้ายขวาแบบนี้ให้เองออโต้หรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะเลือกนะครับตั้งกำหนดเองก็ได้นะครับโดยที่การกำหนดเนี่ยเราต้องกำหนดอย่างน้อย2จุดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับสมมติว่าผมต้องการให้มันหมุนนะครับมา ดูฝั่งซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นด้วย ผมกด confirm อันเนี้ยคืออันแรกใช่ไหม รอมันเซฟแป๊บนึงนะ แล้วก็อันที่2ครับเรานะครับ กดเข้าไปนะครับให้มันเลื่อนลงแบบนี้แล้วก็เลื่อนขวา แบบนี้นะครับมาเรื่อยๆนะแล้วก็เลื่อนขึ้นครับปึ๊บ กด confirm แบบนี้นะครับ โอเคมันก็จะทำการเซฟให้จะมี1แล้วก็2แบบนี้เราใช่ไหม เราก็ย้อนกลับครับผมคราวนี้เนี่ยเราก็ add นะครับตัวเวลานะครับเช่นตอนนี้เนี่ยมัน1ทุ่มใช่ไหม ผมตั้งไว้1ทุ่ม10นาทีนะเดี๋ยวทันไหม ตั้งแค่วันเดียวนะครับ ผมตั้ง1นาทีนะครับกดเซฟ นี่นะครับแล้วเดี๋ยวดูว่า ทุ่ม10นาทีเนี่ยมันก็จะหมุนนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราตั้งเอาไว้ให้นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ นี่เห็นไหม เริ่มหมุนแล้วครับมันก็จะหมุนมาตำแหน่งที่เราหยุดไว้ นี่นะ แล้วก็หมุนกลับ เนี่ยนะครับก็คือมันสามารถที่แบบ คอยตรวจนะครับตัวภาพให้เราแหละเวลาที่บางทีเราไปติดใช่ไหมครับเราติดอยู่มุมเดียวอะแต่ถ้าเกิดขโมยอะมันเข้ามาอีกมุมหนึ่งที่กล้องไม่เห็นนะครับ ฟังก์ชันนี้แหละที่คอยช่วยนะครับในการตรวจนะฮะตรวจตราบ้านของเราว่าเราอยากให้มันหมุนกี่นาทีนะครับกี่ชั่วโมงนะครับเวลาไหนบ้างนะครับก็สามารถมาเซตจากการตั้งค่าตัวนี้ได้นะครับโอ้โหถือได้ว่าดีมากๆเลยถ้าเกิดบ้านใครนะครับที่ตั้งนะครับในจุดที่แบบเขาเรียกว่านะอยู่ในจุดที่แบบเป็นครอบคลุมอยู่แล้วอะตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันสามารถที่จะตั้งค่า AI tracking นะครับว่าเวลาเจอคนให้มันติดตามได้อย่างที่เราลองให้ดูแบบเมื่อกี้นะแต่ถ้าเกิดบ้านใครที่แบบมุมมันแคบอะเราไว้มุมแคบอะเราอยากให้มันแบบหมุนซ้ายหมุนขวาไปตรวจตาให้เรานะครับก็ใช้วิธีการนี้แหละในการที่จะทำการหมุนนะฮะให้ออโต้นะครับไม่ต้องมานั่งคอยหมุนเองเลยนะพอมันทำครบเสร็จใช่ไหมครับมันก็กลับมาที่เดิมให้เรานะครับแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นข้อดีเลยนะครับของตัวกล้องรุ่น C30 ตัวนี้จาก Imilab นะฟังก์ชันนี้ผมว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับ ถัดมานะครับในตัวการตั้งค่านะครับก็จะมีการหมุนภาพนะครับเวลาที่เราติดกับหัวนะครับก็มาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ฟังก์ชัน Low Light นะครับ Full Color ก็คือเราควรจะเปิดเอาไว้นะ เวลาที่มันไปจับภาพนะครับว่าอยู่ในที่ที่แสงน้อยเนี่ยแต่ว่ายังมีไฟอยู่นะครับ มันจะทำการปรับภาพให้เป็นภาพสีให้เรานะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องอยู่ที่ AI ของมันเป็นคนตรวจจับด้วยนะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยตอนกลางคืนมันจะมีไฟตลอดเวลาหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าตัว AI มันจับนะครับ ว่าแสงมันพอไหมอะไรมันพอไหมนะครับ พอที่จะปรับให้เป็นภาพสีได้หรือเปล่า มันจะทำการปรับให้ออโต้นะ อันนี้ผมก็แนะนำว่าให้เปิดเอาไว้นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเป็นแบบไม่มีแสงเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอินฟราเรดอยู่แล้ว 6 ดวงนะครับ แล้วก็สามารถมองในที่มืดระยะหวังผลได้ถึง 10 เมตรเลยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับ สันทัดของคนเนี่ยเห็นชัดเจนแน่นอนนะ ถัดมานะครับ More Image Setting นะครับ ก็จะมีเรื่องของระบุเวลานะครับ แล้วก็แก้ไขเรื่องของตัวเลนส์บิดเบี้ยวนะครับ ก็เปิดไว้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ WDR คือโหมดย้อนแสงนะครับ คุมสภาพแสงต่างๆ ก็กดเปิดเอาไว้เลยนะครับ จะได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมัน เมนูสุดท้ายนะครับ ก็คือการตั้งค่า calibrate ของตัวกล้องใหม่นะครับ เช่น มันแบบหมุนมั่วๆไปแล้ว เราต้องการให้มันมาอยู่กึ่งกลางของกล้องนะครับ ก็กดนะฮะ Gimbal Calibration นะครับ มันก็ทำการหมุนรอบตัวของมันเนี่ยให้เองนะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่าใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดแรกนะครับใน Camera Setting นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวเมนูนี่ครับ Home นะครับ ก็คือการตั้งค่าพวก Human Tracking ต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถนะครับเลือกได้โดยการกดให้มันเปิดก่อนนะ นี่ Event นะครับ ถ้าเราไม่เปิดมันก็ไม่สามารถตั้งได้นะครับ พอเปิดเสร็จนะครับ เราก็เลือกได้ว่าเราต้องการให้จับนะครับ ตรวจจับคนหรือเปล่านะครับ ถ้าตรวจจับคนเราก็เปิดไว้เวลาที่มันเจอ มันก็จะหมุนตามเราแบบนี้นะครับ เห็นไหมกล้องหมุนแล้ว แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นการตรวจนะครับ จับบริเวณนะครับ ที่เราต้องการให้มันตรวจจับ เช่น สมมุติผมเอาไว้นะครับ ในห้องครัวนะครับ แล้วทุกๆเช้าเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าทุกๆเช้าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยต้องเดินมาที่จุดๆนี้นะครับ ช่วง 7 โมงเช้าสมมุตินะ เราก็ทำการตั้งค่าครับ อันนี้เป็น ภาษาไทยก็ได้นะ ผมตั้งว่าห้องครัว แล้วก็ตั้งเรื่องของ วันที่เวลานะครับ ว่าเราต้องการให้มันเริ่มเมื่อไหร่นะครับผมตั้งใหม่ทุกๆทุ่มหนึ่งนะฮะทุ่ม 15 นาที จะต้องมีคนนะครับมาอยู่ที่จุดเนี้ย แล้วก็จบอยู่ที่ทุ่ม 16 นาทีแบบนี้นะครับ ถ้าถึงเวลาแล้วนะครับ ไม่มีคนมาอยู่ในจุดที่เราตั้งเอาไว้นะครับ หรือในช่วงเวลาที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย มันจะทำการแจ้งนะครับ มาที่ตัวมือถือของเราว่าเฮ้ยช่วงเวลานี้ยังไม่มีใครเข้ามานะ ให้เราทำการโทรหาหรือว่ารีบดูกล้องนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่าผิดปกติหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ก็ ใช้ยากนิดนึงนะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครจะอยู่ช่วงไหนเวลาไหนบ้างใช่ไหมครับก็อันนี้ถือได้ว่าเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งแล้วกันที่ผมมองว่ามันดีครับเวลาที่เราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุใช่ไหมครับบางทีอ่ะเขาจะเข้าห้องน้ำเป็นเวลาครับหรือว่าอยู่บนเตียงเงี้ยเป็นเวลาใช่ไหมครับเราจะรู้เราสามารถที่จะตั้งค่าล่วงหน้าแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ โอเคอันนี้ถือได้ว่าก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับการที่เราไม่ต้องมานั่งเปิดกล้องประจำอะไรเงี้ยเราให้มันแจ้งเตือนเราเวลาที่มันมีปัญหาจริงๆเท่านั้นนะครับ โอเคอันนี้ก็ ตั้งค่าเบื้องต้นของมันเอาไว้แบบนี้ได้เลยดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ให้มันแจ้งเตือนมาที่มือถือของเรานะครับว่าพอเจอคนปุ๊บให้มันแจ้งเตือนมาหรือเปล่านะครับอะไรแบบนี้ก็สามารถเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้หมดเลย ถัดมาครับ storage นะครับก็คือเรื่องของ memory card เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับตัวนี้เนี่ยรองรับได้ถึง 64 จิกนะครับเวลาใส่ก็เอาด้านที่มีตัวหนังสือเนี่ยยัดเข้าไปนะครับด้านบนแบบนี้แล้วก็กด เรียบร้อยครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวตัวกล้องมันทำการ detect นะครับตัวเมมให้เรา auto เลยนะครับ นี่ครับก็สามารถเลือกโหมดได้ครับว่าเราจะให้มันอัดตลอดเวลาหรือเปล่านะครับโดยที่การอัดของมันเนี่ยมันจะอัดเป็นไฟล์นะครับไฟล์ละ1นาทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูเราต้องการที่จะดูย้อนหลังเนี่ยจะดูได้ง่ายมากขึ้นนะครับคือดูเวลาได้เลยว่าจะดูตอน 11 โมง 15 นาทีนะครับแล้วก็ไปเลือกไฟล์ 11 โมง 15 นาทีแบบนี้ไล่มาได้เลยนะครับหรือว่าใครไม่อยากอัดก็กดล่างสุดอยากอัดเฉพาะมี motion ก็กดอันกลางอะไรแบบนี้นะครับก็เลือกได้เลยนะครับ Memory Card เขาก็บอกอยู่นะครับว่าความจุเท่าไหร่ยังไงนะครับสามารถจะ format ได้นะครับแบบนี้เลย โอเค ถัดมา General Setting ก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเช็คอัปเดตนะครับแชร์กล้องนะครับก็สามารถแชร์กล้องกับ Imilab ของเราได้เลยนะครับใครที่ใช้ตัว Imilab ก็สามารถโหลดแอป Imilab มาอีกเครื่องหนึ่งหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ใช่ไหมครับโหลดให้เขาเสร็จแล้วก็กดแชร์แบบนี้แล้วก็ทำการแชร์กล้องเพื่อดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็สุดท้ายเป็นการ delete นะครับตัวกล้องตัวนี้ทิ้งไปนะครับ โอเคอันนี้ก็ เป็นเมนูการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับทั้งหมดเลยของตัว Imilab C30 นะก็ถือได้ว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะครอบคลุมหลากหลายนะครับมีฟังก์ชันต่างๆมาให้เราใช้งานได้ดีมากขึ้นนะอันนี้ถือได้ว่าตอบโจทย์สำหรับคนยุคใหม่เลยนะครับที่แบบไม่ต้องการเข้ามาดูบ่อยๆนะครับมีอะไรให้มันแจ้งเตือนมานะอันนี้ก็ถือได้ว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ในส่วนของภาพที่ได้จากตัวกล้องนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องของความคมชัดนะครับการมองในที่มืดนะครับระยะต่างๆเนี่ยถือได้ว่าทำได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็การ tracking นะครับเรื่องของการหมุนซ้ายหมุนขวาผมว่าทำได้ดีมากๆเลยนะสามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันนะครับหรือว่ากลางคืนก็ได้เราจะไปไว้ในที่ที่มันย้อนแสงนะครับตัวกล้องก็มีโหมด WDR ในการที่จะช่วยนะครับประมวลผลภาพให้ออกมาได้ภาพที่ดีที่สุดนะครับเหมือนกับกล้องเวลาที่เราถ่ายจากมือถือเลยก็ว่าได้นะและที่สำคัญนะครับด้วยความละเอียด 2.5K เนี่ยถือได้ว่าเยอะที่สุดนะครับในตอนนี้เลยของตัวกล้อง IP ที่เป็นกล้อง IP Camera แบบนี้นะถือได้ว่าให้มาค่อนข้างเยอะมากๆเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการความคมชัดนะครับระดับแบบ 2.5K นะหรือว่าความละเอียด 4 ล้านเนี่ย เจ้าตัว Imilab C30 ตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ดูได้นะครับทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนตามที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ในภาพตอนนี้เลยนะครับ และสำหรับเจ้าตัว Imilab นะครับทุกรุ่นนะครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับพวก Google Home นะครับหรือว่า Alexa พวกนี้ได้แล้วนะครับ โดยที่เข้ามาที่นะฮะ Set up device นะฮะ Work with Google นะครับ อันนี้ผมใช้ Android นะ แล้วคุณก็พิมพ์ Imilab ได้เลยครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับกับตัวแอปของ Imilab ได้เลย อันนี้ดียังไงก็คือเวลาที่เราจะไปทำ automation นะครับ เช่นพอเห็นคนนะฮะเดินผ่านมาให้ทำการเปิดไฟอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะเอาไปเชื่อมต่อแล้วก็ประยุกต์ใช้กับ automation ที่เรามีอยู่ในบ้านได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือได้ว่าเจ๋งมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว Imilab ตัวนี้นะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหากล้องวงจรปิด IP ไร้สายนะครับ เจ้าตัว Imilab C30 ตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคมชัดนะครับ ที่เขาให้มาละเอียดถึง 2.5K นะ ดูได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ มี WDR ช่วยนะครับในการประมวลผลภาพให้ดีมากขึ้นด้วยนะ โดยเฉพาะกลางคืนนะครับก็จะมีฟังก์ชันนะครับอินฟราเรดแล้วก็มีเรื่องของ low light นะครับในการรับภาพปรับภาพให้เป็นภาพสีในที่ที่มันรับแสงได้นะ อันนี้ขอวงเล็บไว้เลยนะครับว่ามันจะเป็น AI ตรวจจับนะครับ คือถ้าเกิดมืดมากๆมาเนี่ยยังไงมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วนะ มันต้องมีไฟนะครับ เพื่อที่ว่าให้ตัวภาพมันเนี่ยประมวลผลเป็นสีออกมาได้ด้วยนะครับ และยังมีเรื่องของการใช้งานของตัวแอปที่ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับ ใช้งานง่าย สมัครง่ายนะครับ ติดตั้งง่าย แล้วก็เรื่องของการควบคุมเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่delay เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Imilab ตัวนี้นะ และในส่วนของราคานะครับของเจ้าตัว Imilab C30 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,490 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้ฟังก์ชันแบบครบๆแบบนี้เลยนะ มี motion tracking นะครับ มีการตั้งนะครับให้มันหมุนซ้ายขวาในจุดหรือว่าในช่วงเวลาที่เราต้องการให้มันหมุนโดยที่ไม่ต้องมานั่งหมุนเองนะครับ หรือว่ามีระบบนะครับการแจ้งเตือนว่าเฮ้ยทุกๆ 10 โมงเนี่ยมันต้องมีคนมานั่งตรงนี้แล้วนะ ถ้าไม่มีคนมานั่งมันจะแจ้งเตือนเราด้วย อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในตัว Imilab C30 ตัวนี้เช่นกันนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะได้เจ้าตัว Imilab C30 เนี้ยไปไว้ใช้ในบ้านแล้วใช่ไหมครับ เราทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย